แก้ปวดหลังไม่ต้องง้ออุปกรณ์ไม่ต้องง้อชุดฟิตเนสนะคะโดยที่เราจะทำท่าละ1นาทีนะคะในส่วนของท่านี้นะคะเราจะก้าวขานะแล้วก็หุบขาโดยที่ขาเราจะไม่ชิดกันนะความกว้างของขาจะเท่ากับขนาดหัวไหล่นะคะ ท่าถัดไปนะคะจะเป็นท่าที่เรากางแขนนะกางขาแบบนี้เพื่อฝึกกล้ามเนื้อกางสะโพกนะระวังล้มด้วยนะคะท่านี้ก็จะเป็นท่าที่เอามือมาแตะฝ่าเท้านะคะ ก็จะได้ในเรื่องของการหมุนข้อสะโพกนะคะท่าถัดไปเป็นท่าที่เหยียดสะโพกค่ะพยายามทรงตัวให้นิ่งหลังตั้งตรงนะคะทำช้าๆเนาะท่าถัดไปค่ะเอามือมาแตะหัวเข่าแบบนี้นะคะแตะนะเป็นการยกสะโพกขึ้นนะคะแล้วก็มีการหมุนข้อสะโพกด้วยนะคะท่านี้เหมือนท่าเตะตะกร้อเลยนะคะพยายามเอาขามาแตะที่แขนให้สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะแล้วท่านี้ก็คลายสะโพกกันค่ะหมุนตามเข็มนาฬิกาและทวนเข็มนาฬิกา